ดูแล้วชีวิตลำบากขึ้นไหม
เออเฮียลำบากชิบหายเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิป ครั้งแรกนะฮะในการขับเจ้าบุญรอดนะครับผมโอ้โหเชี่ย
คลัตช์มันเข้าง่ายกว่าไอ้นั่นอีกนะ
เหรอ
มึงจับเกียร์หนึ่งใส่คลัตช์แล้วก็กระตุกดิ
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งกูก็ต้องระวังท่ออีก
เอ้ยมึงระวังดีๆนะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
ซ่อมแล้วนะ
เป็นครั้งแรกของกูด้วยที่จับรถคันที่แพงที่สุด โห
เออว่ะแพงกว่า650นี่ว่ะ
แพงกว่า
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
ใจสั่นเหรอ ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นไม่ต้องเขินไปสตาร์ทก่อน โอ้ไหว้ด้วยเย็ดเข้มารยาทดี จับนัดแล้วก็ปล่อยแล้วก็บีบ
เฮ้ยติดว่ะเฮ้ย ไปเด้ โอ้ย ทำไมมันมองเฮ้ย มัน ผมยังไม่ชินกับคลัตช์นะฮะ เอ็ดมาว่ะเฮ้ยโคตรแรง โคตรเดือเมื่อกี้น่าจะลอย เมื่อกี้น่าจะลอย เฮ้ย เฮ้ยบอกเร็วเยอะ ระวังท่อระวังท่อเย้เช่ ท่อเว้ยท่อของแพงเย้เช่ กูไม่ค่าขับแรงเลยว่ะ เฮ้ยเฮีย โอ้
ดูแล้วชีวิตลำบากขึ้นไหม
เออเหี้ยลำบากชิบหายเลย ต้องคอยระวังเยอะๆเฮ้ยเส้นนี้มันจะมีหลุมอีกป่ะ
ก็ไม่มีก็ค่อยๆขี่ไปดูเลยก็ได้ไม่ก็ซัดได้เลย
ไม่แต่กูต้องปั๊มก่อนใช่ป่ะ
ไม่ต้องปั๊มก็ได้แต่ว่าต้องเชนเกียร์
เมื่อกี้มันวอด เมื่อกี้มันวอดอยู่นะ
ไม่วอดก็ค่อยๆลินออกดิลินให้มันไถเลย
อ๋อค่อยๆลิ้นออกใช่ไหม
มึงเราปั๊มเราขี่ได้เลยไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวเราขี่ได้
What the fuck?
เป็นไง แรงไหม แรงไหม แรงบ่
มันแรงแต่กูยังขับไม่เป็น
ไม่กล้าใช่ไหม เอาอะไรดี
โอเคตอนนี้เราก็จะมาสตาร์ทเจ้าบอกบุญรอดอีกครั้ง เอาอีกกูไม่ได้สับเกียร์จะเค
โอ้ยกูไม่ได้สับเกียร์จะเค
What the fuck โอ้ย มาสีแดงด้วยว่ะ
Then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. I know that you. Oh, no. I know that you. I hurt myself for you. These feelings inside, butterflies play with me tonight. These feelings inside, butterflies play with me tonight.
ทุกคนผมอยากถามทุกคนว่ามีเทคนิคในการขับรถสองจังหวะยังไงบ้างนะครับผมอยากถามดูนะฮะว่า ที่มันวอดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอยากให้ทุกคนให้ความรู้ในช่องผมด้วยใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในการออกรถไม่ให้วอดเนี่ย ต้องทำยังไงนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะดูต่อชมแล้วชมกันต่อเลย ไอ้เหี้ยทรายเหี้ยเท่ ถ้ามาเร็วนี่คว่ำเลยนะมึง คว่ำนี่ชิปหายเลยงานเข้าบิลลี่เลยนะครับผม
เฮียตกใจขนาดเลยตะกี้
เอาไหน
นี่แหละ
ตกใจเลยเหรอ ทำไมวะ
แม่งกูกำลังจะปิดคลิปไอ้เหี้ยสะดุ้งแงกอีเลย ไอ้สัส ไม่โห
เอ้าทำไมวะ
มึงก็ยกสักนิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เครื่องพักก่อน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบ มาเลยว่ะ เออไม่วอด
ใช่ไหมเอามึงไปลองใช่ไหม
เออ แล้วก็เมื่อกี้ไงที่มึงสะดุ้งอ่ะ
อ๋อลองมา
นิดเดียวแบบ1 2 3แค่นี้ โอเคเลย
เป็นไง work ไหม
แรง แรงเลย อยากได้สักคันเว้ยทำไงดีวะ
ต้องขอร้องน้องๆแหละน้องๆก็ช่วย
<laughs> น้องๆครับช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ ถ้ามีกำลังใจพี่ก็จะจัดนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่